เราต้องหาวิธีฆ่ามันทุกรูปแบบฮะคุณกมลพรเราไม่ไปสุงสิงกับใคร
อืม ใช่ค่ะ อืม
เราก็ไม่ไปติด
กักตัวอยู่บ้าน
แต่ไอ้ถ้าโควิดมันมาอยู่ตามโต๊ะเก้าอี้ในรถอาคาร
เออ
เรามองไม่เห็นมันน่ะ เราก็แบบถ้าเราไม่ได้ล้างมือบ่อยๆเราไปจับอะตรงนี้ตรงนี้มีโควิดเราไปจับปุ๊บแล้วมาขยี้ตาติดแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ติด อ่า
เราต้องทำการฆ่ามัน
ค่ะ
ก่อนที่มันจะมาติดเรา
โดยเฉพาะอาชีพอย่างเราผู้สื่อข่าวนักข่าวสื่อมวลชนเรายังคงต้องทำงานคือเป็นความจำเป็นที่ต้องออกจากบ้านโดยเฉพาะนักข่าว
ครับ ฮะ ครับ ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นภาวะเสี่ยงรถคงรถข่าวเนี่ยบางทีเราก็กังวลนะว่าจะไปรถข่าวเราก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮะ ครับ อ๋อ ซึ่งวันนี้นะฮะน่ารักมากนะครับอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์บุกมาที่สถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ครับ
ค่ะ
มาฉีดพ่นสารเคมี
ว้าว
กำจัดโควิด สิบเก้า ฉีดปุ๊บมีทั้งแบบตายปั๊บเลยอ่ะคุณ
ค่ะแบบสองนาที
และ อ่ะและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วย
ว้าว
อาจารย์ออสพาทีมงานมาครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์กำลังจะทำอะไรอาจารย์เล่าให้เราฟังหน่อยฮะ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ออสนะครับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ออสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้มาแบบเต็มยศเลยสวัสดีสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
ป่ราบโควิดนะฮะอาจารย์ออสเรากำลังจะทำอะไรครับมีทั้งเครื่องพ่นแล้วก็มีสารที่อ่ะผมทราบข้อมูลมาเล็กน้อยว่าเราจะใช้สารตัวนี้เนี่ยในการฉีดทั้งรถทั้งอาคารเพื่อขจัดโควิดการทำงานของมันทำงานยังไงฮะ
ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหาร ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ก่อนนะครับก็พอดีมีงานวิจัยของมหาลัยเกษตรที่ร่วมกับเครือบริษัทฟาร์มาแฟกนะครับที่เรากำลังคิดค้น น้ำยาเขาเรียกน้ำยาล้างพิษนะฮะก็ ทางภาษาทหารเขาเรียกว่าคชนรนะครับ
ครับ
เมื่อเช้านี้เราก็นำเสนอที่กองทัพบก ก็คือเราจะใช้ตัว hypochlorous acid นะครับหรือที่เรียกว่าน้ำอิเล็กโทรไลซิสเนี่ยนะครับ
ครับ
ในการที่จะแทนสารเคมีจากต่างประเทศ นะครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าในเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยสามารถผลิตเองได้แล้วก็เด็กๆก็ใช้ได้ด้วยนะครับแล้วก็
อืม ฮะ
ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สูงนะครับ พี เอช ก็อยู่ที่ประมาณหกนะครับ
ครับ
วันนี้มาที่ ที เอ็น เอ็น ก็คือได้รับการร้องขอมาเราก็เลยเปลี่ยนให้ไปใช้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ที่เราจะใช้ก็คือกลุ่ม quaternary ammonium ammonium compound นะครับ
ครับ
ยี่ห้อก็เป็นของทาง Pharmafacts เขานะครับก็เป็นตัวที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะณตอนนี้ที่ใช้อยู่ที่อิตาลีด้วย
ครับ
ก็มามาให้ฟรีมาช่วยกันนะครับก็เห็นว่า นักข่าวต้องเจอคนเยอะแยะนะครับวันนี้ก็เลยเอาทีมงานด้านหลังมาก็คือจะฉีดพ่นทั้งรถข่าวทั้งหมด
ครับ
ไมโครโฟนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ทำข่าวของ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ทั้งหมดครับ
ครับ ข่าวดีนะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้อาจารย์ออสพูดว่าผลิตในประเทศไทยคือเราไม่ต้องนำเข้าเพราะว่าหลังจากนี้ไปเราคงต้องใช้สารนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราต้องสู้รบกับมันในระยะที่ค่อนข้างยาวเราจะฆ่ามันในระยะยาวเนี่ยนะฮะในทุกพื้นที่ก็ต้องใช้สารตัวนี้นี่คือผลิตได้ในประเทศไทย
ก็มีสองส่วนครับตัวที่ผลิตได้ในประเทศไทยด้วยแล้วก็ตัวที่นำเข้าด้วยนะครับ วันนี้เรามาก็คือเครือ Pharma Fac เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวให้
ครับ
ค่ะ
น้องเอกนะฮะ
ฮะ
ภาคภูมินะฮะอธิบายนิดนึงเกี่ยวกับน้ำยาของตัวแอมโมเนียม compound ตัวนี้ครับ
นี่นี่คือผู้ผลิตเลยนะ
ค่ะ อ่ะเชิญพี่เอกทางนี้ค่ะ
พี่เอกเหลาหน่อย
สวัสดีครับก็น้ำยาตัวนี้นะครับผมก็ได้นำเข้ามาจากเบลเยียมนะครับผมก็มาอยู่ในเมืองไทยนี่ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีแล้วครับซึ่งน้ำยาตัวนี้ของเราเนี่ยฆ่าพวกเมอร์ซาไข้หวัดนกแล้วก็ ของทางมือเท้าปากแต่ตอนนี้เนี่ยคือเราจะมาร่วมกันช่วยเหลือประชาชนโดยการที่ว่า ใช้ UMONIUM เนี่ยตัวนี้นะฆ่าของโควิดได้ด้วยนะครับผม
ถ้าเกิดว่าประชาชนอยากจะอยากในบางพื้นที่ที่แบบค่อนข้างเสี่ยงเนี่ยค่ะหรือหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็คือร้องขอไปที่ Pharmafax ได้
อ๋อเรายินดีครับผมตอนนี้เพราะเราทำ ซี เอส อาร์ ให้หลายที่อยู่เหมือนกันเพราะเนื่องจากว่าน้ำยาตัวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเขาเป็น biodegradable หมายความว่าย่อยสลายเองตามธรรมชาติด้วยนะครับผมแล้วก็มี พี เอช เป็นเจ็ดนะฮะแล้วก็ได้ European Norm ด้วยนะครับผมซึ่งมีความปลอดภัยสูงครับตัวนี้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ของอาจารย์ออสที่ได้มาเมื่อเช้านี้อีกของทางฟาร์มาแฟกเองก็ทำให้บ้านเรามี ความปลอดภัยสูงของนวัตกรรมของน้ำยาฆ่าเชื้อตัวใหม่ๆเข้ามาครับ
เดี๋ยวไฮโปคลอรัสให้
คือคือคืออันนั้นนำเข้า
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้
ตัวนี้ผลิตเอง
ผลิตเองใช่ไหม
อ่าผลิต
ครับ
ฮะอาจารย์
เอง
ครับเดี๋ยว
อ่ะคนผลิต
อ่ะ
น้องดิวัฒน์น้องดิวัฒน์
เอง
เชิญค่ะ
ศิษย์เก่ามอเกษตร
ฮะ
โอเคครับ ครับก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เป็นนวัตกรรมของพวกเรานะฮะก็คงเป็นกลุ่มอ่าโอเคเป็นน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะฮะก็อาจจะผลิตจากก็คือจากน้ำเกลือธรรมดาครับแล้วก็ผ่านระบบอิเล็กโทรไลซิสก็จะได้ไฮโปคลอรัส acid นะครับก็ถือว่าเป็น นวัตกรรมในบ้านเราก็จริงแต่ว่าก็มีใช้มานานแล้วนะครับครับผม
อาจารย์ออสครับอย่างนี้เราสาธิตเลยดีไหมฮะ
สาธิต
ได้ครับเดี๋ยวให้ทีมน้องๆนะครับชุด เต็มนะฮะยูนิฟอร์มนะครับ
นักรบโควิด
ครับพร้อมกับเครื่องพ่นอีก สามสี่ เครื่องนะครับเดี๋ยวลุยครับ
ค่ะ อ่าลุยค่ะไปกันค่ะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับไปครับอ่ะเชิญฮะนักรบโควิดครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเราได้เป็นตัวอย่างที่เอามาแจก
ค่ะ
นะตัวนี้เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเป็นน้ำยาอิเล็กโทรไลต์เนี่ยฮะสเปรย์ฆ่าเชื้อผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสนะฮะ
ค่ะ อืม
สามารถใช้ได้กับผิวหนังของเราแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ใช่แอลกอฮอล์นะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยอ่ะผมฉีดให้กมลพรนะฮะปึ๊บปึ๊บหรือจะฉีดตามโต๊ะอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฉีดไปเลย
ชอบมากเลยอ่ะ นี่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 คอมคอม
เนี่ยอ่ะฉีดคอมพิวเตอร์ฉีดไปเลยนะฮะ
เออ ดีมากขอบคุณค่ะ
เนี่ยฉีดที่มือผมคุณผู้ชมเราฉีดได้แบบนี้เลย
ค่ะ
เนี่ยใช้ใช้ได้กับตัวเราด้วย
อันนี้ อันนี้เขาทำมาแจกนะไม่ได้มีขาย
ครับ แล้วก็ฉีดในรถข่าวเราเนี่ยคุณผู้ชมใช้เครื่องตัวนี้ฉีดเข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ปิดประตูปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
การทำงานของสารตัวนี้
ค่ะ
ทำงานอย่างไรเราคุยกับอาจารย์ออสอีกนิดหนึ่งนะฮะว่าสารตัวนี้ทำงานอย่างไรฆ่าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ยังไงและคนใช้อย่างพวกเรา จะโดนด้วยไหมจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อาจารย์ออสเล่าให้ฟังหน่อยฮะ อาจารย์ออสครับน้ำยาตัวนี้เนี่ยนะที่กำลังฉีดพ่นเข้ารถข่าวของเราเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยทำงานยังไงฮะ
เราใช้สองตัวนะครับตัวที่ฉีดพ่นอยู่ก็คือ quaternary ammonium compound นะครับยี่ห้อ UMONIUM นะครับตัวนี้เนี่ย contact time อยู่ประมาณสิบนาที
ครับ
พูดง่ายๆก็คือสัมผัสเชื้อภายในสิบนาทีนี้ตายนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เราใช้ร่วมกันที่จะเป็นตัวนำเสนอใหม่ที่เป็นงานงานวิจัยนะก็คือ
ฮะ
hypochlorous acid นะครับหรือว่าน้ำอิเล็กโทรไลซิสนะครับความเข้มข้นหนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ตัวนี้ contact time อยู่ที่ห้าวินาทีหมายถึงว่าละอองน้ำนะครับหรือว่าละอองของสารเนี่ยโดนเชื้อโรคภายในห้าวินาทีนี้ไวรัสตาย
ตายเลย
ครับหลังจากนั้นก็ทำความสะอาดได้
ฮะ
ส่วนตัวที่มีการใช้ทั่วไปในกลุ่มเช่นอิเล็กพวกโซเดียมไฮโปคลอไรต์พวกนี้ contact time สามสิบนาทีต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือเบนซาโคเนียมคลอไรด์ที่ เราเห็นใช้กันอยู่เนี่ย contact time ก็มากกว่ายี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นเวลาฉีดฆ่าเชื้อเสร็จต้องรออย่างน้อยสามสิบนาทีถึงจะเข้าเคลียร์พื้นที่
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่ต่างจากอะไรที่เราไปฉีดพ่นแล้วเราไปสัมผัสเชื้อโรคนะครับ
ครับมันทำงานฆ่าเชื้อโรคไปแล้วถามถึงสุขภาพของคนใช้บ้างอาจารย์ ฝอยละอองของน้ำยาเนี่ยมันมาโดนเราเราจะเป็นอะไรไหมฮะ
ถ้าเป็นกรด hypochlorous acid นะครับหรือน้ำอิเล็กโทรไลซิสตัวนี้ในเม็ดเลือดขาวเราสามารถสร้างไฮโปคลอรัสได้เองตัวนี้ปลอดภัยต่อมนุษย์อย่างมากนะครับแล้วก็เป็น water base หมายถึงว่าไม่มีองค์ประกอบของแอลกอฮอล์ไม่ไม่มีการติดไฟนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้กับเด็กได้นะครับแต่ว่าไม่ควรดื่มกินเพราะว่ามันเป็นกรดอ่อนๆ
ครับ ฮะ ครับ
พี เอช อยู่ที่ประมาณหกนะครับ
อืม
ส่วนตัว quaternary ammonium compound ที่ฉีดรถนักข่าวอยู่นี้ พี เอช เจ็ด นะครับเนื่องจากว่าเราได้รับการประสานงานว่ามีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะ sensitive มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ข่าวเราก็เลยเลือกในกลุ่มของ quaternary ammonium compound
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็ปลอดภัยเป็น biodegradable นะครับก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะครับ
ฮะก็
ไม่อันตรายครับ
ก็คือฉีดไมค์ฉีดกล้องฉีดอุปกรณ์ต่างๆฉีดไวเลสอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ได้ครับ half-life จะค่อนข้างสั้นนะครับก็หลังจากมาทำงานสิบนาทีหลังจากนั้นก็อีกประมาณห้านาทีมันก็จะสลายตัวกลายเป็นน้ำธรรมดา
ฮะ ครับ ฮะ
หลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดได้ตามปกติครับ
อืมฮะขอบคุณอาจารย์ออสนะครับ นี่ต้องยกมืออย่างนี้กับมนพรว่าโหเราชนะจริงๆ
ค่ะ
เรามีอาวุธของเรานะฮะขอบคุณอาจารย์ออสแล้วก็ฟาร์มาแฟกด้วยนะครับที่มาทำให้รถข่าวของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็ปลอดจากไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ ฉีดเมื่อกี้ฉีดไม้ฉีดอะไรหมดเลยนะรู้สึกมั่นใจเวลาออกไปทำงานมากขึ้นค่ะ
ฮะ ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ และถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตาม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ